All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to say.
อันนี้
ฮะ
วิ่งอะไรตรงนี้เนี่ย
อ้าวก็
เตียงเติงสั่นหมดแล้ว
ก็ซ้อมไว้ไงเขาบอกว่าถ้าเกิดวิ่งเร็วนะจะได้ดังไงพี่เอ
วิ่งเร็วจะได้ดัง
เออวิ่งไวๆไงก็ซ้อมวิ่งไว้เนี่ยเนี่ยวิ่งนี้นะวิ่งให้ไวนะวิ่งหนีกล้องให้ทัน นี่ที่
อ๋อ ต้องวิ่งแบบใส่ยูนิฟอร์มเครื่องแบบด้วยชิปะ ไปดูคลิปกันดีกว่านะคะ
ไปไหนพี่ โอ้ย ตี้วิ่งจับอะไรตี้ตี้อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมันดิ ตำรวจไม่จับตำรวจไม่จับพาน้องเข้าโรงแรมไหมมันพาน้องเข้าโรงแรมอ่ะเฮ้ยมึงไม่ต้องหนี มึงไม่ต้องหนี
ก็คือจากคลิปเนี่ยคือตำรวจมันก็หนีอะวิ่งเฉยเลยคือปกติเราจะเห็นโจรจับผู้ร้ายเอ้ยตำรวจจับโจรเอ้ย
อืม เล่นคนเดียว อะไร
โกรธโกรธเอาใหม่เอาใหม่จริงจังจริงจังก็คือปกติเนี่ยผู้ร้ายต้องวิ่งหนีตำรวจแต่รอบนี้จ้ะตำรวจวิ่งหนีคนทั่วไป
เอาใหม่เอาใหม่ โอเค อืมใช่ เฮ้ย
ตำรวจวิ่งหนีกองอย่างที่หนูวิ่งอะ
อืมแล้วคลิปนี้นะหนูก็ได้ข่าวว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิงใช่ไหมโดนที่แบบว่าคุณตำรวจเนี่ยจะล่อลวงไปทำแบบชุบไปดูแล้ว
อะไรชุบไปดูวะ
คือคือถ้าถ้าจะให้หนูอธิบายเพิ่มอ่ะคือก็ต้องต้องเขียนข้างล่างอ๋อ
ไม่เป็นไรไม่ต้องอธิบายเดี๋ยวทำท่าเอาทำท่า
จะ โอ้ยากกว่าเยอะเลยค่ะ <laughs> มันไม่มีชอชิงอ่ะ
โอเคไม่ใช่รายการฉอชิงนะคะ
เออ ก็เขาก็จะพาไปล่อลวงใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาก็แจ้งพี่ชายเขาให้มาจัดการอะไรอย่างนี้ก็เลยมีคลิปภาพเกิดขึ้นแต่ว่าในคลิปนี้ที่หนูแบบว่าสงสารมากเลยน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่า
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ทางคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็ออกมายืนยันว่าชะนีคนนั้นปลอดภัยค่ะ จริงๆก็เสียดายเหมือนกันเนาะ
เออน่าจะปล่อยปล่อยไปก็ได้
มัน เย้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ ถ้าเกิดว่ามีแบบปัญหากับพวกที่รักษากฎหมายอะไรเงี้ยอันนี้หนูไม่รู้นะหนูก็ได้ยินมาอีกทีว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหากับผู้ที่รักษากฎหมายอะไรเงี้ยก็ต้องเงียบๆไว้เดี๋ยวเรื่องก็จะซาแล้วก็เงียบไปเองอะไรเงี้ยนี่หนูไม่รู้หนูฟังเขามาอีกที
ไม่รู้เลยค่ะก็คืออาคนไทยลืมง่ายเนาะ
ใช่แบบว่าผ่อนผันก็ได้
<laughs> เราไม่ไม่ไม่เราเราหยุดประเด็นนี้กันดีกว่านะคะ
หนูรู้สึกข้าวแกงลอยมาจังเลยอ่ะ
ข้าวแกงข้าวแดงข้าวแดง
<laughs> เอาข้าวแดง ว้าไม่เคยเข้า
ข้าวแกงนั่นมันริมริมทางก็มี
อุ๊ปส์ข้ามไปค่ะ next next next
เอาเป็นว่านะคะก็ตอนนี้อยากจะบอกว่าเกิดเป็นหญิงนั้นอยู่ยาก
ใช่แล้วนี่ก็คือประเด็นของเรา
ใช่อยู่ยากยังไงก็
ก็อย่างนี้ไงพี่แอในโลกปัจจุบันใช่ไหมเมืองมันเนี่ยก็แน่นมากเลยบ้านก็เยอะคนก็เยอะแล้วสมัยนี้บ้านเล็กใช่ปะพอเราคนเราเนี้ยกินเยอะๆตัวก็จะใหญ่มันก็จะอยู่ในบ้านลำบากใช่ไหมเออใช่ปะ
ใช่เหมือนตอนนี้ที่เราสองคนอยู่ในห้องนี้มันห้องมันเล็กมากเลยโลกเรานี่มันอยู่ยากไม่ใช่ทุย
เออ ใช่ ใช่ใช่ อ้าวไม่ใช่เหรอ
ฉันหมายถึงว่าโลกเราเนี่ยมันมีภยันตรายเยอะแยะภายนอกแค่ก้าวออกจากบ้านไปเจอแท็กซี่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนไปข่มขืนตอนไหนแล้ว
อ้าวเหรอไม่ไม่ได้ว่ากินใหญ่ตัวเยอะเมืองแน่น
ไม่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 พออย่าไปฟังนะคะคือนางคนนี้อาจจะ
ไม่ใช่เหรอ
ความคิดไม่ค่อยปกติมองโลกในแง่ดีแบลอะค่ะ
หนูโลกสวยโอเคเข้าไปเล่นกันดีกว่านะ
คือตอนนี้นะคะยายก็เพิ่งจะไปดูคลิปมาคลิปหนึ่งเป็นคลิปแบบว่าเป็นเด็กเกรียนๆน่ะ
ไม่ใช่หนูแน่ๆไม่มีทาง
เออเออไม่ใช่ก็ไม่ใช่วะเป็นเด็กเกรียนๆนะคะแล้วก็ไปต่อยหน้าผู้หญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปต่อยหน้าคนนะคะแล้วก็ฉกชิงบีบีไปเฉยเลยไปดูคลิปดีกว่า
เฮ้ย
โอเคโอเคเอาเฮ้ยเอาดีๆ โอเคโอเค อ่ะโอเคเรียบร้อย อุ้ยชิบหาย
พอแล้ว
อ้าว
เสียใจอะเราสงสารคนนั้นนะถึงเขาจะแบบไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆ
โอ้ เป็นผู้หญิง
แต่คือเขาก็มีจิตใจมีความเจ็บปวดอะไรได้
ใช่ความรู้สึกเขาก็คือผู้หญิง
อะ แล้วนึกพอแล้วจะเป็นเน้นย้ำทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอ้ย ก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
ถ้าเราโดนต่อยแย้โดนต่อยนี่ซิลิโคนก็คงจะย้ายไปอยู่ตรงนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ถ้าเกิดหนูโดนต่อยอะซิลิโคนหนูอาจจะแบบว่าตรงก็ได้นะโอ้ก็เก๋ไปอีกแบบใช่ป่ะ
เออก็ดีนะจะได้เป็น
โอ้
new fashion เราจะได้มีจมูกอีกอันนึงนะคะ
เออเก๋ๆอะเฮ้ยแบวอะเฮ้ยอาจจะเกาหลี
ซ้ายขวา ไม่โอเคเลยนะคะอยู่กับ
เฮ้ย
roommate คนนี้
นี่น่ารัก คิโยมิไง
คิโยมิ ขอมงเลยค่ะ
ขมงค่ะชนีมีมง ไม่ ฮัลโหล
ก็เอาเป็นว่านะคะเราก็สงสารผู้หญิงคนนั้นมากนะคะถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างแย่นะคะแย่จะเอารองเท้าส้นสูงในส่วนที่เป็นเข็มแล้วก็ฟาดเข้าลูกตามัน
โอ้ยใจเย็นค่ะโหใจเย็นค่ะพี่แย้แหมคนเรานะคะในสมัยนี้มันก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองเพราะว่าคนพวกนี้มันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วตอนนี้ฉะนั้นนะคะเราก็เป็นสาวเป็นแซ่ใช่ไหมก็สวยสง่ากันซะขนาดนี้ก็ต้องรู้จักดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะผู้มีสาระ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แย้ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
ป้องกันภัยไง
จะบ้าเหรอทาครีมเนี่ยมาป้องกันยังไงเขามีแต่ทาแล้วมันจะสวยขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นเนี่ย
ป้องกันภัยจากความไม่สวย
เฮ้ย
เพราะว่าความไม่สวยเป็นภัยของผู้หญิง โอ้ปะ
ไม่กลัวหรอกเฉยๆมีอีกหลอดไหมอ่ะสงสัยต้องใช้หมด พอดีว่าหนูก็กลัวภัยไงเดี๋ยวหนูก็ต้องไปเผื่อพี่เผื่อน้องเผื่อ
หยุดของน้องฝั่งนู้นของเจ้ฝั่งนี้ไปวางกับที่ วางไว้ที่เดิมนะคะ
ไม่แต่เรา roommate เราก็ใช้ด้วยกันได้แบลแบล
ถามหรือยังไปวาง
ไม่เป็นไร
ไปวาง ดีมากนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเราเนี่ยควรจะป้องกันภัยนะคะ เริ่มต้นจากที่ตัวเองก่อน ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เพราะว่าบางทีภัยร้ายอาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพร่างกายของเราก็ได้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ นอกจากนั้นนะคะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติว่าน้องแอนนี่จะไปงานราตรี
อ๋อฮะ
ชุดราตรีของนางเป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็ออกแล้วก็งี้งี้เลยงี้เลย
ว้าวลงมา งี้
ทำไมอ่ะ
โอเค อย่าอย่าไปเลียนแบบดาราที่แบบแต่งตัวโป๊ๆนะคะ ไม่ดี
งั้นหนูเอาขอบเอวอยู่นี่กระโปรงอยู่นี่
เออเออ เอาได้ได้
เออเนาะมันเราก็ไม่ได้สั้นไงเราก็เลยขึ้นมาเลย
ไม่ได้สั้นอะไร แต่ว่าถ้าแท็กซี่เห็นแล้วทำยังไง
แบลใส่หนึ่งที
แบลใส่นะคะก็
อุ๊ฟไม่ได้ตั้งใจแต่งตัวมาอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาก็เห็นว่าเป็นเด็ก
นั่งลงค่ะ
เฮ้ยแต่หนูว่าคนสวยๆอย่างหนูนะไปไหนก็แบบว่าคำแบบอันตรายเวอร์อะบอกตรงจริง
เฮ้ยภาษานางวัยรุ่นเกินอ่ะ เราต่างกันแค่เจ็ดปีเองนะคะแต่เราตามไม่ทันมาก
อ๋อ น่ารักชิบละ
จบนะคะแปลว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สุดใจดีนะคะ จากผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวสวยกระจ่างใสเนียนนุ่มเด้งหนึ่งอาชาจากน้องนะคะ
โอ้ย <laughs> แล้วก็ต้องขอขอบคุณชุดเครื่องนอนจาก devon ด้วยนะคะสวยมากนุ่มเวอร์ หนูว่าถึงจะนุ่มขนาดไหนคงมันไม่มีสปริงขนาดนั้นมั้ง
อืมจริงด้วยอ่ะลืม
ถ้าไม่มีเตียงหนูจะนอนที่ไหนล่ะ
นอนพื้นไปสิตายละฝันดีนะ ไม่ต้องวิ่งแล้วนะ ดังแล้ว เสียงอะดัง
เฮ้ยเลยวะ อ้าว โห นอนบ้านณเดชน์ก็ได้
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is.